สวัสดีนะครับนะก็พบกับ พระผงเจ้าสัวหลวงพ่อคูณ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่พระผงเจ้าสัวหลวงพ่อคูณมีอยู่สองไซส์นะครับนะ สองบล็อก บล็อกเล็กบล็อกใหญ่กับบล็อกเล็กนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูให้ดีนะครับนะ ผมได้มาสองคู่เลยนะครับนะ ก็เป็น เจ้าสัวที่นั่งอยู่ในซุ้ม ครอบแก้วนะครับนะมีลายกนกแล้วก็มีชื่อหลวงพ่อ เหมือนกันทั้งสององค์เลยนะครับนะ เพียงแต่ว่ารายละเอียดแตกต่างกันนะครับพิมพ์ใหญ่นี่จะสวยงามแต่พิมพ์เล็กนี่ จะไม่สวยงามเท่าพิมพ์ใหญ่นะครับนะ แต่ทุกพิมพ์ต้องฝังตะกรุดนะครับนะ ฝังตะกรุด ทองเนี่ยครับ อยู่ด้านบน เศียรท่านนะครับนะบนศีรษะท่าน นะ ดูนะครับตามลูกศรชี้ไว้ให้ดูว่า ตะกรุด อืม นะตะกรุดจะฝังอยู่ผมชี้ให้ดูนะครับนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ผมลงรายละเอียดให้ดูให้เข้าใจนะครับนะแล้วก็ให้ท่านพิจารณานะ ว่าพระองค์เนี้ย มีอยู่สองบล็อกนะครับนะ มีบล็อกใหญ่กับบล็อกเล็กนะครับนะ ความละเอียดจะแตกต่างกันนะครับนะถ้าดูลึกๆความละเอียดภายในกนกอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วความเรียบร้อยความสวยงามเนี่ย พิมพ์ใหญ่จะสวยกว่านะครับนะ แต่สิ่งที่ไม่แตกต่างก็คือต้องฝังตะกรุดนะครับนะ แล้วพระชุดนี้นะครับนะ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนะ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดแรมห้าค่ำเดือนห้าของเดือนเมษายนนะครับนะไม่ใช่เสาห้านะพระชุดนี้ไม่ใช่เสาห้า บางท่านเนี่ยไปลงเป็นเสาห้า เพราะว่า เพราะว่าสร้างวันที่ยี่สิบเจ็ด แรมห้าค่ำเดือนห้าจริงนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันเสาร์นะครับนะ เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดคือตรงกับวันพฤหัสบดีของเดือนเมษายนนะครับนะ อ่าเนี่ย ศึกษาให้ดีนะครับนะเพราะว่าในเนี่ยเขาบอกไว้ ในเขาจะปั๊มไว้เลยนะครับนะปั๊มปีพศไว้เลยนะครับยี่สิบเจ็ดแรมห้าค่ำเดือนห้านะครับนะอืม แล้วก็มียันน้ำเต้าอยู่ด้านบนนะครับนะ อันนี้ผมจะลงให้ดูรายละเอียดอย่างเงี้ย แล้วก็ให้รู้ว่า พระชุดนี้มีอยู่สองบล็อกนะครับ เจ้าสัวนะครับนะ ผมเคยลงไป สองครั้งนะแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดลึกอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ ผมเคยบอกว่าผมมีเนื้อเงินนะครับดูขอบนะครับนะ เหรียญเนื้อเงินเนี่ยปีเดียวกันเนี่ยปีพศสองพันยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ เคยมีเนื้อเงินสวยมากนะครับนะผมขายไปแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาดูให้ดีนะครับ บางท่านนะ ก็จะลงไว้บอกว่า เสาห้าปีพศสองร้อยสามสิบหกมันไม่ใช่นะครับนะ ผมจะบอกให้นะ ยังไงก็ให้พิจารณานะครับนะหลักฐานที่ทางวัดเขาตอกไว้นะครับนะพศตอกไว้ ในกล่องจะไปแจกกันเดือนไหนเดือนไหนจะเข้าใจผิดกันนะครับนะ อันนี้พวกเราเข้าใจผิดกันนะครับนะ อันนี้ก็เพียงแต่ชี้แจงให้ท่านได้ทราบนะนะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่ว่านะครับนะ เพียงแต่ว่าเราอ่านกันตามหลักฐานแล้วก็อ่านสิ่งที่มีปรากฏนะครับ เพราะในยุคที่หลวงพ่อสร้างนะครับ ที่ลงไป ที่ลงสื่อลงไปนั่นก็ เป็นส่วนของท่านนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนะ แต่ถ้าอยากให้ถูกต้องจริงๆต้องเป็น วันที่ยี่สิบเจ็ดแรมห้าค่ำเดือนห้านะครับนะ ไม่ใช่เสาห้านะครับนะ สร้างเดือนห้าจริงแต่ไม่ใช่เสาห้า เป็นแรม แรมห้าค่ำ ก็ตรงกับวันพฤหัสนะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงกับวันเสาร์นะ เดือนห้าจริงไม่ใช่เสาห้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคำว่าเสาห้าเนี่ยต้อง สร้างวันที่ห้า เสาห้า แรมหรือขึ้นห้าค่ำนะครับนะนี่ถึงจะถูกต้องนะครับเขาเรียกว่าเสาห้านะครับ อันนี้ต้องดูนะมันมีวิธีเขียนมีวิธีเขาจารึกไว้อยู่ผมจะชี้ให้ดูนะครับนะครับขอบข้างกันเรียบเนียน พระผงชุดนี้นะครับนะ บางคนไม่เก็บนะผมแต่ผมเจอผมเก็บนะครับนะ ต่อไปจะหายากนะครับนะ แล้วทุกองค์ต้องฝังตะกรุดทองนะครับนะทุกองค์ต้องฝังตะกรุดทอง อยู่บนด้านเศียรของท่านจำไว้เลยนะครับถ้าเจอที่ไหนให้เก็บเลยครับราคายังไม่แพงครับนะ แต่ซื้อกับผมผมไม่เคยขายนะครับนะผมไม่ได้ขาย ผมบอกตรงๆนะครับนะ แล้วก็ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ